สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวอะไรคะ อ่าพาพาไปดูสิเร็ว
หนูมีอะไรด้วย
ไหนมีอะไรมั่งคะ
หนูหนู
นะ เราไปไหนแล้วคะ พ่ออยากกินเคฟร้านนี้จังเลยอ่ะ หนูกินไหมอ่ะ เธอเธอจะจ่ายตังค์ช่องไหนโพนี่ ซื้ออะไรคะวันนี้ ซื้อครีมทาหน้ากับครีมทาผิวเหรอคะ โอเคค่ะ อ่ะไปหยิบไปจ่ายเงินช่องนี้ลูก จ่ายเงินช่องนี้